สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเหรียญที่หายากนะครับ สร้างขึ้น พ.ศ. 2513 นะครับ เป็นเหรียญ พระบรมครูครับหลวงพ่อ พ่อแก่นะครับไม่ใช่หลวงพ่อพ่อแก่พระบรมครูพ่อแก่นะครับ สร้างณวัด พระพิเรนทร์นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เข้าร่วมเสก ที่สำคัญนะครับ มี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ ชิมพลีนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง นะครับ เจ้าคุณนอนะครับ วัดเทพศิรินทร์ แล้วก็มีหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ด้วย สร้างโดย คณะศิษย์สายศิลปินนะครับ ศิลปินเป็นเหรียญที่หายากของวงการนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูตามรูปนี้นะครับว่า เป็นแบบนี้ คือ พระ เป็นพระเหรียญนะครับ ก็อายุ ก็ได้ตั้งแต่ปี 2513 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองตรวจพลังงานว่า พ่อแก่เหรียญนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ น่าจะเป็น เหรียญที่มีพลังงานน่าสนใจครับ คือ มีเมตตามหานิยมสูง แล้วก็เมตตามหาเสน่ห์ก็มี แล้วก็อีกประการสำคัญคือ ลักษณะการแสดงนะครับ ได้ทรัพย์จากการแสดงจากการ แสดง เมื่อกี้ผมลองกำหนดจิตสัมผัสดูว่าพลังที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเป็นแบบไหน ก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นการแสดงแล้วก็จะ พุ่งลงมาที่ท้องนะครับคือสันนิษฐานว่านะครับ เป็นพลังงานที่ได้มาจาก การแสดง แล้วก็มี เรื่องทรัพย์เรื่อง ความมีชื่อเสียงนะครับ เดี๋ยวจะลองจับอีกทีนะครับ ผมเชื่อว่านะครับว่า มีพลังงานสำคัญในการเปิด รับทรัพย์นะครับ แล้วก็มี ลักษณะการออกท่าทางลักษณะเหมือนการแสดงนะครับ แสดงคือ ผู้ที่ ศิลปินนะครับ เพราะว่าโดยพ่อแก่โดยที่ความเชื่อของศิลปินเนี่ยศิลปินเยอะหลายท่านนะครับ ก็ นับถือมากซึ่งพ่อแก่นะครับ ก็คงไม่แปลกใจว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ ครูบาอาจารย์ก็เสกลงไป แล้วก็น่าจะ สามารถนะครับ น่าจะมีพราหมณ์ที่ในพิธีเนี่ยสามารถเชิญพ่อแก่ เข้ามา มีความเมตตาเสกพลังงานลงมาช่วย มีลักษณะที่ผมสัมผัสเจอเป็นแบบนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ดูก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับวันนี้ก็ รีวิวเหรียญหลวงพ่อแก่เหรียญนี้ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ